ครับกราบสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ก็มีโอกาสมา วัดป่าดงนาเพลินนะครับ มาติดตามตัวเลขของพระอาจารย์นะครับ เพิ่นฝันดีว่าซั่นเพิ่นวางงวดก่อนเพิ่นกระถึก แล้วงวดนี้เพิ่นจะว่าในตามผมรู้ไหมครับ ว่าเพิ่นสิฝันจังไดครับ
ที่ได้ ไปเสี่ยงโชคกันนะครับ แนวทางเลขนะครับ ผม ซึ่ง มาฮอด หลวงปู่เพิ่นก็นั่ง เล่นตากลมอยู่พอดีนะครับ ผมครับตามแอดมาครับผม
งวดแรก งวดก้อนสังกะสีมาฮอดนี่
ครับผม
งวดก้อนพอปล่อยเลขหุ้นได้ฮอดหัน
โอ้
เฮ็ดไปกระปูกระเปียกแน่ก็ยาวมันห่ม
ง วดได้เรียกหุ้นบ่ครับได้สังกะสี
อันงวดนั้นก้อนนั่นล่ะงวด96
งวด96ได้สังกะสี
สังกะสีวันนอนนี่ งวดนี้มันมาเลขวิ่งมาฮอดนี่
โอ้ โอ้พี่พอดเวียกวิ่งเพิ่นบ่
เอาไปเลขวิ่งแล้วเกตหนึ่งหันเด้เกตหนึ่งหัน
โอ้วิ่งเจ็ดที่อาจารย์บอกฮะวิ่งเจ็ดบ่
เกตก็หก
ครับผมโอ้ยเนาะ ครับนี่ท่านผู้ชม ซึ่ง ทาง FC ได้โอนมาสมทบสร้างนะที่เพิ่นก็ได้มาเฮ็ด หม่องที่สิย้ายครัวออกมา มาดังไฟหม่องนี้เพราะว่ายุคหันมันเป็นใต้ถุนของกุฏิ มันก็มีควันมีหยังกะธรรมดาก็ได้ย้ายออกมาอยู่พี่นะครับ ครับยังไงก็เดี๋ยว แอดจะได้พามา สัมผัส หลวงปู่เพิ่นนิมิตฝันเมื่อคืนนี่นะครับผม โอ้พอแกนกับมาตัวนี้ครับ เอาไปนะครับเรียกแนวทางเฮางวดบางหนึ่งหลุดเมื่อนี้ ได้ไปครับแนวทางนั้นได้เฮ็ดออกมาหรือยัง
เอายังบ่ได้เฮ็ด
ครับผมเดี๋ยวเฮ็ดไว้แล้วผมสิมาเอาโอ้งวดบางหนึ่งเนาะ
อ๋อถ้าให้เล่นเลขวิ่งนี่คือสิถือสู้ตัว
ครับแม่นอยู่วิ่งครับวิ่งเขา บัดนี้ ก็บ่เป็นหยังหรอกเฮาไม่มันมีเขามีหลุดเนาะ ครับกราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
เออ
กลับมา นี่มีฝันบ้างใดก็เมื่อคืนนี่ปู่
โอ้ยก็บ่ทันฝันจักเที่ยเขาก็ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะฝันว่า
ครับ
ย่างไปแล้วมันเขาชวนมาเอาไปเอาหมูเขาเฮ็ดไว้แล้วว่าซั่นหมูบักให้ญ่เด้
โอ ได้เนื้อหมู
เขาอบไว้แล้ว เขาอบแล้วหมูอบจังไดคือขนกากซากอยู่ว่าจังซี่เป็นตัวหมูอยู่นอนสี่ขาขึ้น
โอ้แต่ว่าอบแล้วแต่ว่าขน
เออเขาสิมาเฮ็ดบัดนี้มันก็เลยไปผมไปเลยไปท่วงเขาว่าเอ้าเฮ็ดหมูจังไดมันสิกินได้ขนกากซากอยู่อบจังไดมันบ่สุกดอก
ยังมีอยู่ ครับ
มันนอนหงาย
ข้างใน นอนหงายสี่ขาขึ้น
ขาสี่ขึ้น
เออ
ทั้งสี่ขาบ่
บัดนี้สี่ขา
ทั้งสี่ขา
โอ้ขา
บัดนี้ก็เลยบักนึงเลยว่าโอ้ยมันสิยากหยังเห็นเป็นสอง มันว่าจังซี่มันถือมีดมา ตัดบาดเดียวเท่านั้นตัว มันไปปาดเขาวางเล็กจังซี่ ขาดออกเป็นท่อนไผท่อนมันนี่ละ
ให้
มันสองว่าซั่นมันเป็นสองแล้ว
โอ
สี่อยู่หันเป็นหยังว่าซั่น
้ โอ้ครับผม
มันสิปึกแท้มันว่าจังซี่ว่าผม
ครับโอ
ว่าก็ปึกอยู่แล้วบ่รู้จักผมก็เลยว่า42
้ ครับ
อันตีใส่หมู
โอ้ตีที่หมูเพราะว่าตัดเครื่องเป็นสองท่อนแล้ว
ตัดแล้วมันหมูพันยังยำปากจับๆอยู่ทาง
ว้าว
มันนั่นอยู่จังซี่ มันเฮ็ดแบบใดผมก็ยืนอยู่ทางหัวหมูนะ
หมู กัน โอ้หมูยังยำปากจับอยู่ดี
ผมยืนอยู่ทางนี้ แต่ว่านอนชี้ขาขึ้นมันนอนหงายนะ
ครับผม นอนหงายที่ขาขึ้น
เพิ่นยังมันปาดเข้าไปว่างเอิกนี่ขาดเครื่องแต่ว่าหมองเลียดนี่ไหลออกอยู่หั่น มันว่าอบแล้วว่าซั่นอบจังไดขนยังกากซากมันเป็นอบหมูแบบใดเขาว่าอบขังในว่าซั่น มันบ่แม่นหรอกที่มาขังในแบบนี้
ครับผมโอ้
บัดนี้มันก็เลยว่าจังซี่บัดนี้ ว่านี่ล่ะหมูมันเป็นอิหยังว่าซั่น
ครับ
มันก็ขาซี่ขาซี่ไปแหวะอยู่เนาะ
ครับมันก็เป็นตีเป็นสี่เนาะ
ครับบัดนี้มันตัดสองท่อนนั่นขาดผมก็เลยตี 42
ปี 42 4224เนาะครับเนาะ
บัดนี้
อืม
ก็14ผมก็อยากให้ลองๆเบิ่งอยู่เพราะว่ามันว่าหมูตัวหนึง
โอ้ หมูตัวหนึ่ง
ก็มี ครับหมูตัวหนึงมันก็มีสี่ขา
ครับผม ก็ได้14นำเนาะ
14ครับ
เนาะ เป็นเลขสามหาง
ครับ
กลับ
พอความเว้าของว่าจังซั่น
กัน ครับผม
เพราะว่าผู้บอกว่าตัดทีเดียวมันก็เป็น สองคนตัวว่าซั่น
ตัดสองเป็นสองท่อน
บัดนี้หมูมันนอนซี่อยู่ ขาซี่ขึ้นทั้งสองอันล่ะมันตัดเครื่องขาดแล้ว
ครับ
นั่นมันอิหยังมันก็หมูมันก็มันมีอิหยังมันว่าไปซั่น
คือปึกแถวว่าติ
คือปึก ผู้ดำๆนี่เว้า
<laughs> ครับผมบัดถ้า
โอ้ยก็ปึกนี่ล่ะแนวก่อนสิ
ตัดเครื่องแล้วก็หมูยังยำปากจับจับอยู่ติ
ยังบ่ตายยังยำ หมูยำปลาแก๊บๆอยู่
มันก็นั่นตัวมันก็นั่นตัวเพราะว่างวดนี้มันบ่มีศูนย์เด้
เออแม่นบ่มีศูนย์
บ่มีศูนย์
ได้อยู่หั่นผมก็ฝันว่าเพิ่นก็เว้าสู่ฟังแล้วว่าอยู่หั่นไม่ยิ่งเข้าไปเบิ่งผมเห็นป้ายทะเบียนรถมันก็เป็น40 ผมเลยว่าเพิ่นพาขึ้นไป
ครับผม
เมื่อเพราะว่ามันเคยฝันนี่มันสิขึ้นก็เลยบอกว่า50นำ
ครับผมโอ้4050 งวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับ นั่นล่ะผมบอกว่าเอาเขียน50นี่เป็น50ที่มันขึ้นแต้มเดียวเท่าล่ะผมว่าจังซี่
ครับผม
มันก็แม่นอีหลีมันก็ขึ้นแต่งวดออก
ครับ ครับผู้ชม งวดนี้ซึ่ง หลวงปู่เพิ่นก็นิมิตฝัน ฝันเกี่ยวกับเรื่องหมูนะฮะนี่ก็ตีว่าเป็นตัวเลข4224นะครับผมเพิ่นก็ให้กันไว้นำ14นะครับ14
บ่
4224นะครับซึ่ง
โอ้นี่ล่ะ
ก็ยังบ่ฟันธงนะเพราะว่าเพิ่นจะได้ทั้งหลวงปู่เพิ่นจะได้เสี่ยงเบิ่งอีกครั้งหนึง
อันนี้เสียงมืออีกทีนึงก่อน
แล้วแอดก็จะได้มาติดตามให้ ท่านผู้ชม อีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้ก็เอาไปพิจารณาในการ วิเคราะห์กันนะครับผมทางช่องก็จะได้ เสนอคือเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยว
ถึงจะวิ่งก็วิ่งซี
อีกมือสองมือแอดจะได้มาติดตามให้หลวงปู่เพิ่นเสียงเบิ่งก่อนนะครับเนาะ ครับโอ้ งวด ว่ามื้อนึงหั่นมันขึ้นก็ใช่40
เอาผมก็บอกเขียนไปเบิดทั้ง40
ปู
50นั่นล่ะเขียนไปเบิดทั้ง40
ครับผม
50เขียนไปนำแน่
ว่าอยู่ ผมว่าเอ้า มัน เจ็ด50มันอยู่คลิปใดเนาะอยู่บ่กดอยู่บังใดเนาะ
เออก็เขียนไปนำกันนั่นล่ะเขียนไปอันเดียวกัน
ครับ ผมมาเอะใจเอ้า
อันนั้น เลขธูปมันเป็น991มันบ่ถูกหรอกผมก็เลยว่ามันบ่เน้นเน้นก็เน้นตัวที่เห็นท้ายรถนี่ล่ะก็ขึ้นตัวนึงก็เป็น50เพราะว่าจังซี่
ครับผม ครับ ผมก็ได้
กล้ามาเอาผมก็บอกกล้าจังซั่นบอกซ้ำนี่ล่ะบอกแต่40กับ50
ครับผม งวดนี้ก็ไอ้งวดนี้
มื้อนี้ฝันเมื่อคืนนี่ครับ
ฝ
เดี๋ยวัมื้อแลงผมเสี่ยงมึงอีกกัน
นเมื่อ ครับ ซึ่งฝันเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ได้ตัวนี้ 4224
ผมก็คิดว่าคันจะวิ่งก็วิ่ง4โลดม่วนนี่
ครับวิ่ง4เห็นบ่
4 กับ2นี่วิ่งได้เลย
แต่ต้องเสียงมึงอีกก่อนเนาะปู่เนาะ
ครับครับ
เสียงมึงอีกมื้อแรกนี่ว่าสิยังยืนยังตัวนี้บ่
คันแม่นบ่ฝันนี่ก็แม่นอยู่คือผมว่างวดก่อนนั่นล่ะ
นะครับผม ครับผมอ๋อครับผม
แม่นบ่ฝันเกี่ยวอิหยังอีก
คันว่าฝันเกี่ยวฝันเป็นตัวใหม่ก็ยังตัวนี้คือเก่า
ครับ
นะครับท่านผู้ชม4224นะฮะซึ่งงวดก่อนหลวงปู่เพิ่นก็ให้มา40 50เข้า เป๊ะเลยนะครับงวดนี้ แอดก็เลยมาตามต่ออีกครั้งหนึ่งถึงเพิ่นนิมิตฝันแล้วนะได้ตัวนี้นะครับ4224ครับผม ครับ
พระครูเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันอยู่มื้อก่อนนี่เนาะ
ปู่ ครับ
ผมก็บ่ทันฝันผมก็ฝันเมื่อคืนนี่แหละแต่ว่าสิเสี่ยงมื้ออีกดอกอันนั้นจังได๋ก็จังค่อยนั่น
ครับผม เสียงมึงแล้วผมสิ
แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นแนวทางไว้ก่อน
ครับ
ผมก็ว่ามันแต่เก่ามันก็คันเพิ่นมาให้จังซี่แล้วก็ว่ามัน แม่นล่ะ
ครับผม เนาะ ให้พอได้มาเฮ็ดมาสร้าง
ครับ
สร้างแปลงนั่นหม้องหันหม้องนี้เนาะ สร้างโรงครัวให้ สิอ้อมอิฐอยู่บ่ครับนี่
จักแล้วตั้งแต่พระครูเพิ่นสิเฮ็ดก็ว่าอยากเทพื้นพอได้ย่างได้เฮ็ดนี่ล่ะหรือว่าผมปรับดิน
หรือสิเท พื้นแล้วก็คันมันก่อขึ้นก็สิก่อบ่หลายเนาะก่อขึ้นพอบังลม
เกินกันหมาไว้จัก3-4ก้อนนี่ก็สิได้ติ
พอบังลมบังหยังไว้
ครับ ก็จังซั่นล่ะจังว่าปรึกษาพระครูกับนายกคงพระครูว่าเฮ็ดโลดผู้เฮ็ดจังไดก็เฮ็ด
ครับผม
เลยเฮ็ดมันพอได้แล้ว
โอ้ปู่เป็นคนเป็นสร้างเองได้บ่ครับไอ้พ่อแก่นได้บ่
ผมเลยเฮ็ดกาออกแบบบ่มีหยังนี่ขุดหลุมกาเอาซื่อๆสร้างก็อยู่
โอ้ บ่โอ้ยโอ้สร้างก็อยู่นี่ ปู่ก็อยู่นี่ตัวนี้ <laughs> ครับผม
ขุดหลุมเฮ็ดขึ้นเอาเฮ็ดไว้ทางเพิ่นผู้มามุ่งใจ
ครับผมหมอครับนี่โอ้
ผมก็เฮ็ดเป็นโค้งขึ้นเอา
ครับ ครับท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับส่วนตัวเลขก็ได้อาจจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งปู่นิมิตฝันเมื่อคืนนี้นะ4224นะกันไว้14นะครับผม งวดประจำวันที่1กันยายน 64นะครับผมเดี๋ยว ประมาณอีกจัก มือสองมือได้อาจจะได้มาตาม อีกครั้งหนึ่งว่าปู่เพิ่นสิเสี่ยงมันก่อนว่า มันสิยังตัวนี้คือเก่าบ่หรือสิเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เดี๋ยวอาจจะได้มาติดตาม อีกครั้งหนึ่งให้ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับผมท้ายคลิปนี้ก็ขอท่านผู้ชมโชคดี มีความฝันนะมีความฝันแล้วก็ให้โชคดีโชคมันในวันที่1กันยายนนี้นะครับจะลืมเอาไปเสี่ยงเบิ่งแล้วก็ให้วิเคราะห์พิจารณายันนะครับ แล้วก็ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับผมครับ
ก็บอกให้ฟังฝันให้ฟังแล้วนะครับ ได้สองตัวหรือว่า สองตัวก็เป็น42หรือว่า24แล้วก็เป็น14นะครับความฝันเพิ่นนิมิตเพิ่นฝันได้ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุญขอบคุณนะครับเด้อพี่น้อง FC ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงผู้รวยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องให้พงผู้รวยนำนะครับ เพื่อสิบ่พลาดการติดตามคลิปไม่ได้ต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับกราบสวัสดีครับพี่น้อง